เอาละครับวันนี้ขอนำเข้าสู่สาระธรรมนะครับเรื่องปริศนาธรรมไซอิ๋ว ต่อจากเมื่อ อังคารที่แล้วนะครับอาทิตย์อาทิตย์หน้าก็เลื่อนเป็นวันจันทร์นะครับ หลังจากนะครับ ที่ หงอคงเอาชนะพญามารนะครับชื่อว่าหุนซีนะครับตอนนี้ <coughs> ก็เป็นตอนที่เกี่ยวกับการ หาอาวุธคู่มือแล้วนะครับ <coughs> นะครับ ก็คือหลังจากที่ปราบพญามารหุนซีได้แล้วหงอคงก็คิดว่า ควรจะให้เหล่าบริวารเนี่ยฝึกอาวุธนะครับขอไปนะฮะ ควรจะให้เหล่าบริวารเนี่ยฝึกหัดอาวุธนะครับก็เลยไปตัดไม้ มาทำเป็นพลองบ้างเป็นหอกบ้าง ตั้งค่ายกลและฝึกบริวารให้รู้จักสู้รบเพื่อป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็คิดอีกว่า ของตัวเองเนี่ยควรจะหาอาวุธที่เหนียวแน่นคงทนมีประสิทธิภาพมากกว่าไม้เพราะพลังของเรานี้มากมายเลยนะครับ ดังนั้นบริวารก็เลยเสนอว่า ให้ไปหาในเมืองเง่าไล่นะครับเมืองเง่าไล่ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับโดยข้ามมหาสมุทรไปทางตะวันออกประมาณสองร้อยลี้นะครับ หงอคงก็เลยเหาะไปที่เมืองนั้นแล้วก็ บันดาลให้เกิดพายุนะครับแล้วก็ เสกขนของตนเป็นเฮ่งเจียปลอมขึ้นมานะครับจากนั้น ก็ขนเอาคลังอาวุธในเมืองนั้นมาทั้งหมดนะครับแล้วก็นำเอาอาวุธเหล่านั้น มาให้เหล่าบริวารนะครับเอามาใช้ทำให้รวบรวม พรรคพวกวานรได้ถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ตัวเลยนะครับ ดังนั้นกลุ่มของหงอคง ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นพรรคใหญ่เลยเนาะถ้าเป็นสมัยนี้ สี่หมื่นกว่านี่ก็ถือว่าใหญ่โตมากนะครับ ก็เลยเริ่มมีการสะสมเสบียงอาหารแล้วก็มีกองกำลังติดอาวุธ นะครับ บรรดาพวกปีศาจและมารทั้งหลายบริเวณใกล้เคียง ก็เกิดความหวาดหวั่นในอานุภาพของหงอคงกับบริวารนี่แหละจึงพากันมาสวามิภักดิ์ แล้วก็ยกให้หงอคงเนี่ยเป็นไต้อ๋องไต้อ๋องแปลว่าเหมือนกับเป็นเจ้าผู้ปกครองนี่แหละนะครับ หงอคงก็เลยนึกว่าอืม ตอนนี้ อาวุธต่างๆที่มีมันก็ไม่มีน้ำหนักเพียงพอแก่เรา เราอยากได้อาวุธที่ถนัดมือเพราะเห็นว่า แม้มีดดาบที่ยึดมาจากมารนะครับมารหุนซีหมออ๋องนั่นน่ะ มันจะดูเหมือนดีแต่ก็เบาเกินไปไม่ถูกใจของเรา มีบริวารวานรตัวหนึ่งเสนอว่า ลำธารใต้นะครับลำธารใต้สะพานเหล็กเนี่ย นะครับน่าจะเชื่อมโยงไปถึงเมืองบาดาล ซึ่งเป็นที่อยู่ของเหล่งอ๋องเหล่งอ๋องคือพวกเจ้ามังกรทั้งหลายนะครับนะครับ ซึ่งอยู่ทาง ทะเลทิศตะวันออกนี่แหละท่านอาจจะได้อาวุธที่ถูกใจจากที่นั่นก็ได้ นะครับหงอคงได้ฟังนี้ก็แหวกดำน้ำลงไปถึงเมืองบาดาลนะครับ พอพบทหารลาดตระเวนของเจ้ามังกร ก็แจ้งชื่อแท้บอกว่าเรานี่แหละคือหงอคงนะครับแล้วเป็นคนบ้านเรือนใกล้เคียงกับเจ้ามังกรของเจ้านี้นะครับ พอเจ้ามังกรทราบข่าวก็รีบออกมาต้อนรับหงอคงเข้าไปสู่ปราสาทแก้วผลึกนะครับ หงอคงจึงแจ้งความประสงค์ว่าที่มานี้แหละเราอยากจะหาอาวุธคู่มือ เจ้ามังกร ก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธหรอกเพราะรู้ฤทธิ์ของหงอคงว่าแหมมีฤทธาพลังฤทธานุภาพไม่ใช่น้อยนะครับ จึงให้ลูกน้องเนี่ยไปขนเอาอาวุธในคลังแสงออกมาทั้งหมดเลย นะครับ ที่แรก ก็เป็นมีดใหญ่หงอคงก็ไม่ชอบต่อมาก็เป็นหอกสามง่าม นะครับ น้ำหนัก สามพันห้าร้อย ชั่ง หงอคงก็บอกเบาไปยังเบาไปอีกนะครับเจ้ามังกรก็รู้สึกหวาดหวั่นใจก็เลยเรียกให้ทหารเนี่ยแบกทวนใหญ่หนักถึง เจ็ดพันสองร้อย ชั่ง หงอคงยกดูแล้วก็บอกอืมไอ้นี่ก็ยังเบาไปอีกแหละนะครับเจ้ามังกรตกใจบอกว่า สามอย่างเนี่ยเป็นอาวุธวิเศษที่นี่นะครับเป็นอาวุธวิเศษของที่นี่แหละไม่มีอะไรที่ที่จะหนักกว่านี้อีกแล้วเนาะ หงอคงก็ได้หัวเราะบอกว่าอย่ามาหลอกกันเลยเราไม่เชื่อหรอกนะครับตอนนั้นเองเนี่ยมเหสีและลูกๆของเจ้ามังกรนะครับจึงดึงเจ้ามังกรออกมาแล้วก็แอบกระซิบบอกว่า พวกเราไม่ควรจะขัดใจเจ้าวานรนี้นะตัวท่านมีฤทธิ์มาก ข้าพเจ้าจำได้ว่า มีแท่งเหล็กใหญ่กายสิทธิ์จมอยู่กลางทะเล เมื่อ สามสี่ วันก่อนนี้เองเพิ่งจะมีแสงสว่างกระจายขึ้นมาเป็นรัศมีโชติช่วง รายการนี้น่ะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหงอคงที่มาที่นี่ก็ได้ ดังนั้นถ้าเราบอกเขาว่าที่กลางมหาสมุทรนี้แหละนะถ้ามี กลางกลางทะเลนี่แหละ มีแท่งเหล็กใหญ่อยู่ถ้าท่านสามารถไปเอาขึ้นมาได้ท่านก็จงไปเอาเถอะนะครับแต่เขาถ้าเขาเอาขึ้นมาไม่ได้เราก็บอกช่วยไม่ได้นะครับเราไม่ได้ปิดบังท่านท่านเอาขึ้นมาไม่ได้เองนะครับเขาก็จะเสียหน้าและกลับไปไม่มารบกวนเราอีกนะครับ ดังนั้นเจ้ามังกรได้ฟังนั้นก็อืมดีเลยดีเลยนะครับก็เลยบอกหงอคงแหละแล้วก็พาหงอคงไปยังสะดือทะเล ครับ เพราะว่าเหล็กนั้นน่ะหนักมากนะครับไม่มีใครจะแบกขึ้นมาได้นะครับ หงอคงก็ลองลูบลูบคลำคลำดูก็พบว่าอืมมีขนาดใหญ่โตพอประมาณเลยแหละนะครับเรียกว่า เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยใหญ่กว่าทนานข้าว ยาวก็ประมาณยี่สิบกว่าวานะครับหงอคงก็ใช้พลังของตนแล้วแหละ ถอนขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเถอะทะยาวเกินไปหน่อยนะครับ เหล็กนี้ถ้ามันสั้นลงหน่อยก็จะดีนะนะครับ พูดเสร็จนะครับพูดเสร็จแท่งเหล็กนั้นก็หดสั้นเล็กลง หงอคงก็บอกอืมก็ยังใหญ่ไปนะเอาเจ้าจงเล็กลงอีกหน่อยสินะครับแท่งเหล็กกายสิทธิ์นั้นก็หดตัวลงมา เหลือขนาดประมาณเท่าไม้พลองนะครับแต่น้ำหนักไม่เล็กลงเลยนะครับไม่น้อยลงเลย น้ำหนักก็ยังหนักเท่าเดิมนั่นแหละนะครับท่านบอกว่า กระบองแท่งนี้เป็นเหล็กดำนะครับเหล็กสีดำปลายสองข้าง มีปลอกสีทองรัดไว้ มีอักษรสลักสลักเอาไว้ว่า กระบองทองสมปรารถนา มีน้ำหนักถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ชั่งแล้วนะครับเรียกว่า หนักเกือบสองเท่าของกระบองใหญ่ในใน เรื่องของเมืองมังกรนั่นแหละ นะครับเพราะกระบองนั้น มีขนาดเล็กลงมาประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าปากถ้วยก็พอดีกระชับมือของหงอคงนั่นแหละ พอหงอคงได้กระบองวิเศษนะครับแต่ ยังไม่พอนะครับด้วยอาการ มีความโลภอยู่นั่นแหละนะครับก็เลยไปรีดไถเจ้ามังกรอีกนะครับว่า เราอยากขอเสื้อเกราะและเครื่องประดับอีกนะครับเจ้ามังกร นะครับเจ้ามังกรจนปัญญา นะครับจึงพูดถึง เจ้ามังกรที่เป็นน้องๆที่อยู่ทางทะเลอีกสี่อีกสามทิศที่เหลือนั่นแหละนะครับก็คือ เจ้ามังกรนะครับมีวังบาดาลอยู่ใต้ ทะเลมหาสมุทรทั้งสี่ทิศนั่นแหละ นะครับ มีเจ้ามังกรน้องคนรองนะครับ ชื่อว่าเหาซินนะครับซึ่งอยู่ทางทะเลทิศใต้ อีกตนหนึ่งชื่อว่าเหาซุ่นอยู่ทะเลทิศเหนือแล้วก็อีกตนหนึ่งชื่อว่าเหายุ่นซึ่งอยู่ทะเลทิศตะวันตกนะครับ ตัวเจ้ามังกรเองชื่อว่า เอ่ากวงนะครับเอ่ากวงนะครับก็อยู่มหาสมุทรทางทิศตะวันออกนี่แหละ มังกรทั้งสี่เป็นผู้รักษาอาณาเขตในทะเลทั้งสี่ทิศนะครับปัจจุบันเขาเรียกว่ามหาสมุทรนี่แหละทั้งสี่ทิศบางทีก็เรียกว่าสาครนะครับ เจ้ามังกร จึงตีกลองเรียกเจ้ามังกรที่เป็นน้องทั้งสามให้มาหานะครับเจ้ามังกรทั้งสามเสนอให้ล้อมจับหงอคงไว้นะครับล้อมจับหงอคงเกเรและเกินมารีดไถอยู่ได้ นะครับทำตัวเป็นอันธพาลแต่เจ้ามังกรผู้เป็นพี่ใหญ่บอกอย่าเลยอย่าเลย หงอคงนี่มีฤทธิ์มากไม่มีทางที่พวกเรารวมตัวกันสี่คนก็สู้ไม่ได้หรอก เราควรจะหาอะไรให้เขาไปดีกว่านะครับ จากนั้นเราค่อยไปถวายฎีกาต่อเง็กเซียนฮ่องเต้เพื่อกล่าวโทษเขาที่มาระรานครับเมืองบาดาลของเรานี้แหละ นะครับ สามเจ้ามังกรที่เหลือนะฮะก็เลยไปเอาของวิเศษ สามอย่างให้หงอคงก็คือรองเท้าใยบัวแก้วใส่และเหาะได้ เกราะทองคำป้องกันศาสตราวุธได้ทุกชนิด แล้วก็มงกุฎทองคำปีกหงส์นะครับปีกหงส์ม่วงสวมแล้วทำให้แคล้วคลาดจากอันตรายนะครับ พอหงอคงได้ของวิเศษทั้งสามแล้วนะครับเอามาสวมใส่ แล้วก็ถือกระบองกายสิทธิ์นะครับเหาะกลับถึงถิ่นของตน ก็เลยมาเล่าเรื่องต่างๆให้บริวารฟัง ว่าแล้วนะครับก็สั่งให้กระบองนั้นน่ะหดเล็กลงมาเหลือเท่าเข็มจักรแล้วจากนั้นก็เหน็บเอาไว้กับหูของตนนั่นแหละนะเรียกว่า สามารถ บังคับหรือกำหนดให้ไม้พลองนั้นน่ะใหญ่เล็กได้นะครับ เอาละตอนนี้ก็ <coughs> มาแสดงถึงเรื่องของสภาวะธรรมแล้วนะครับท่านบอกว่าจิตที่ประกอบด้วยปัญญาขั้นต้น พร้อมที่จะเจริญปัญญาเพื่อวิปัสสนาต่อไป ย่อมเป็นกามาวจรกุศลจิตที่เป็นญาณสัมปยุตนะครับ ก็คือประกอบด้วยปัญญาเจตสิกนะครับอันนี้ที่เราเรียนกันก็คือมหากุศลญาณสัมปยุตนั่นแหละเป็นบาทฐานในการเจริญวิปัสสนาเพื่อมรรคผลนะครับ ท่านก็บอกว่าแม้ปัญญาจะยังไม่พัฒนาจนเป็นวิปัสสนาปัญญาเลยเสียทีเดียว แต่อย่างน้อยปัญญาเหล่านี้ก็เป็นเหตุให้ ผู้นั้นน่ะเป็นผู้ที่มีศีล นะครับแม้จะไม่ใช่อธิศีลแต่ก็เป็นศีลสามัญ ที่เป็นพอพอจะเป็นพื้นฐานแก่กุศลเบื้องสูงได้ นะครับปัญญานั้นทำให้มีสมาธิแม้จะไม่ใช่อธิจิตที่ถึงขั้นระดับฌานแต่ก็สามารถที่จะทำให้ สมาธิไปตั้งมั่นอยู่ในรูปนามต่างๆได้ตามสมควร นะครับแล้วก็ทำให้รู้ปริยัติเกี่ยวกับสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ตามสมควรนี้แหละนะครับดังนั้นปัญญานี้ก็ถือว่า มีกำลังไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับจิตที่เป็นบริวารอื่นๆของท่านผู้นี้ ก็พลอยเป็นเหมือนกองกำลังติดอาวุธไปด้วยนั่นแหละนะครับอาวุธตัวนี้เนี่ยท่านหมายถึงปัญญาเจตสิกนะครับ กลุ่มของหงอคง ตอนนี้จึงเป็นกองกำลังใหญ่เหล่าปีศาจและมารใกล้เคียงต่างก็ศิโรราบ หงอคงจึงกลายเป็นเจ้านะครับหรือเป็นลูกพี่ใหญ่เป็นไต้อ๋อง พอเป็นไต้อ๋องนี่นะครับก็ธรรมดานะคนมีอำนาจนะครับมีพลังมากมีอำนาจมากมีอิทธิพลก็จะมีตัวมานะเลยแหละนะครับความทะนงตนปรากฏขึ้น ก็เกิดความอหังการยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อตอนที่หงอคงลงไปเมืองบาดาลนะครับที่บอกกับพลลาดตระเวนของเจ้ามังกรว่าเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกับเจ้ามังกรนั้นเนื่องจาก สภาวะของสมาธิเป็นความสงบระงับมีลักษณะผ่องใสสงบนิ่ง ก็เปรียบเหมือนแม่น้ำที่ลึกนะครับหรือเป็นทะเลหรือมหาสมุทรหรือเป็นห้วงน้ำใส ที่สงบอยู่ แม้แต่วังมังกรก็ชื่อว่าเป็นวังแก้วผลึกนะครับเมื่อจิต ที่เคยปฏิบัติพิจารณากิเลสมาพอสมควร ย่อมแสดงว่าได้คณิกะสมาธิมาพอสมควรเช่นกันนะครับซึ่ง คณิกะสมาธิที่ประกอบในมหากุศลนะครับพอเกิดขึ้นบ่อยๆย่อมมีกำลังมากขึ้น จึงย่อมคุ้นเคยกับสภาวะของสมาธิเป็นอย่างดีหงอคงจึงกล่าวว่าเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับเพราะว่าจิตนี้คุ้นเคยกับสมาธิมาเป็นอย่างดีนั่นเอง ทะเลนะครับหรือมหาสมุทรทั้งสี่เป็นตัวแทนของสมาธิภาวนาสี่อย่างนะครับจากสุตตันตปิฎกทีฆนิกายปาติกวรรค สังคีติสูตรนะครับได้แก่หนึ่ง สมาธิภาวนาเพื่อทิฏฐธรรมสุขวิหาระนะครับก็คือเพื่อความเป็นสุขในปัจจุบันเพราะว่าบุคคลนั้นได้รูปฌานสี่โดยจตุกนัยนะครับโดยในของพระสูตรหรือเป็นฌานห้าโดยอภิธรรมในนะครับ สมาธินี้เปรียบเหมือนทะเลทางทิศเหนือนะครับเพราะว่า ผู้ที่ได้ฌานนะครับฌานหนึ่งสองสามสี่สามารถเข้าฌานสมาบัติเข้าไปสงบ อยู่ในสมาธินั้นได้นะครับ สมาธิประเภทที่สองเป็นสมาธิภาวนาเพื่อการจะได้มาซึ่งญาณทัศนะก็คือ มีการมนสิการอโลกกสิณแสงสว่างนะครับแล้วก็ เอามาฝึกอบรมเพื่อจะให้ได้อภิญญาและก็ได้ทิพจักขุต่อไปนะครับดังนั้น ตาทิพย์ที่เกิดจากอภิญญาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสมาธิที่เปรียบเหมือนทะเลทางทิศใต้นะครับ สมาธิประเภทที่สามเป็นสมาธิภาวนาเพื่อสติและสัมปชัญญะโดยตรงนะครับก็เพื่อ การเข้าไปเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของรูปนามนะครับก็คือเห็นความเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปของธรรมทั้งหลายนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสมาธิในระดับของ วิปัสสนาปัญญานะครับ แล้วก็สมาธิประเภทที่สี่เป็นสมาธิภาวนาเพื่อความสิ้นอาสวะกิเลสทั้งหลายนะครับก็คือสมาธิที่มีขึ้นเพื่อพิจารณาความมีขึ้นและความหมดไปของอุปาทานขันธ์ห้า สมาธิประเภทนี้ได้แก่โลกุตระปัญญานะครับปัญญาในมรรคจิตสี่นี่แหละนะครับท่านก็บอกว่าเปรียบเหมือน ทะเลทางทิศตะวันตกนะครับส่วนเจ้ามังกร เป็นตัวแทนของสมาธินะครับดังนั้นสมาธิจึง มีความเป็นประมุขของเอ่อมีความเป็นประมุขเป็นลักษณะนะครับประมุขในที่นี้หมายความว่า เมื่อไหร่ที่สมาธิเกิดในกุศลธรรมทั้งหลายนะครับ ล้วนมีสมาธิเป็นประมุขทั้งสิ้นนะครับก็คือไม่ว่ากุศลจิตเราเกิดขึ้นนะครับเราจะไปตั้งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะครับ ขณะนั้นย่อมมีสมาธิไปตั้งอยู่ในอารมณ์เหล่านั้นเพื่อเป็นปัจจัยแก่กุศลทั้งสิ้น ดังนั้นก็เลยบอกว่า สมาธินี้เป็นประมุขนะครับแล้วก็น้อมสู่สมาธิโอนไปสู่สมาธิเงื้อมไปสู่สมาธิ ก็เปรียบเหมือนไม้จันทร์ทั้งหลายบนหลังคายอดเรือนนะครับซึ่งไม้เหล่านี้ ล้วนมีเอ็นอันเป็นไปสู่ยอดน้อมไปสู่ยอดไปรวมกันที่ยอด หรือเปรียบเหมือนการทำศึกสงคราม พลช้างพลม้าพลรถพลเดินเท้า ล้วนมีพระราชาเป็นประมุขก็ย่อมน้อมไปสู่พระราชาโอนไปสู่พระราชาเงื้อมไปสู่พระราชาพระองค์นั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ มังกรยังมีหน้าที่ปล่อยฝนด้วยนะครับหมายถึง เมื่อสมาธิเกิดย่อมมีสุขนะครับซึ่ง สุขนี้เป็นสุขเวทนานะครับอาจจะเป็นสุขเวทนา ที่เกิดในฌานหนึ่งถึงฌานสี่หรือเป็นอุเบกขาเวทนาที่เกิดในฌานห้านะครับดังนั้นการที่ มีฝนตกจึงหมายถึง เป็นความร่มเย็นหมายถึงความเกิดความสุขแก่ผู้ที่มีสมาธิเหล่านั้นนั่นเอง นะครับสำหรับกระบองสมปรารถนาของเฮ่งเจียนะครับซึ่งต่อมาก็กลายเป็นอาวุธคู่มือของหงอคงหรือเฮ่งเจียนั่นแหละ ท่านคิดว่า กระบองนั้นหมายถึงทำอะไรนะครับ กระบองนั้นหมายถึงสตินะครับ เพราะสติเป็นปัจจัยทำให้เกิดสมาธิ คนทั่วไปมักจะชอบพูดกันว่าสมาธิเป็นปัจจัยทำให้เกิดสติ คำพูดอย่างนั้นยังไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า สติเนี่ยแหละจริงๆเป็นปัจจัย ถ้าสติเป็นปัจจัยเกิดสมาธิกระบองนี้ ก็ยังอยู่ในความครอบครองของเจ้ามังกรนั่นแหละนะครับ แต่ที่ว่าสติ นะครับ ที่ว่าเป็นสติก็เพราะว่ากระบองนี้มีอานุภาพมาก แถมยังยืดหดได้นะครับก็คือ ตอนไม่ใช้ก็หดเก็บไว้ได้นะครับตอนที่ต้องการใช้ก็ยืดขยายได้ตามประสงค์ก็เหมือนอย่างที่กล่าวไว้ในมิลินทปัญหา โอปัมมะปกถาว่านะครับโอปัมมะปกถาแสดงไว้ว่าสตินั้นพองใหญ่ได้เหมือนหางของกระรอกเวลาที่เจอศัตรู แต่สตินั้นเมื่อยังไม่ถึงโอกาสก็ไม่ปรากฏนะครับก็เหมือนกลายเป็นที่ลดเหลือมเข็มเหน็บไว้ที่หูนั่นแหละ แต่เมื่อต้องการถึงโอกาสที่ต้องการใช้เช่น มีสิ่งที่ควรกำหนดรู้หรือว่ามีศัตรูคือกิเลสมาปรากฏสติก็จะพองใหญ่สามารถกำหนดรู้และสามารถป้องกันกิเลสนั้นไม่ให้เกิดขึ้นได้โดยทันที สติมีความไม่เลอะเลือนไม่สับสนเป็นลักษณะนะครับเพราะว่า มีความเข้าไปถือเอานะครับมีความเข้าไปถือเอาอารมณ์นะครับโดยไม่เลอะเลือนเป็นลักษณะนี่แหละ ที่ว่าไม่สับสนเลอะเลือนนะครับก็คือไม่สับสนซึ่งธรรมที่เป็นกุศลกับอกุศลก็คือไม่ปนกันนะครับสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งนี้เป็นกุศลสิ่งนี้เป็นอกุศล สิ่งนี้เป็นธรรมที่มีโทษสิ่งนี้เป็นธรรมที่ไม่มีโทษ สิ่งนี้เป็นธรรมที่เลวสิ่งนี้เป็นธรรมที่ประณีตหรือว่าสิ่งนี้เป็นธรรมดำสิ่งนี้เป็นธรรมขาว สิ่งนี้เป็นธรรมที่เหมาะสมสิ่งนี้เป็นธรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ ย่อมจะไม่สับสนว่านี่คือสติปัฏฐานสี่เป็นสัมมัปปธานสี่เป็นอิทธิบาทสี่ นี่คืออินทรีย์ห้านี้คือพละห้า นี่คือโพชฌงค์เจ็ดหรือนี่คือพระอริยมรรคมีองค์แปดนะครับก็สามารถที่จะกำหนดแยกแยะสภาวะธรรมเหล่านี้ได้นะครับหรือสามารถรู้ได้ว่า สิ่งนี้คือสมถะสิ่งนี้คือวิปัสสนา สิ่งนี้คือวิชชาสิ่งนี้คือวิมุตติ ด้วยเหตุนี้ผู้ปฏิบัตินะครับจึงควรจะ เสพให้มากซึ่งสตินะครับเสพให้มากซึ่งธรรมที่ควรเสพแล้วก็อย่าไปเสพ ธรรมที่เป็นอสัมอสัตธรรมที่ไม่ควรเสพนะครับ คบแต่ธรรมที่ควรคบไม่คบธรรมที่ไม่ควรคบนะครับก็เปรียบเหมือน ขุนคลังของพระเจ้าจักรพรรดินี่แหละนะครับที่ทำให้ พระเจ้าจักรพรรดิทรงระลึกถึงพระราชอิสริยยศ ไม่ว่าจะเป็นเวลาเช้าเวลาเย็น พระองค์ก็จะทรงทราบอยู่ว่าพระองค์มีพลช้างเท่านี้พลม้าเท่านี้ไพร่พลเท่านี้มีรถอยู่เท่านี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นการแสดงลักษณะของสตินะครับที่ว่าเข้าไปถือเอา ถือเอาก็คือเข้าไปรับรู้ด้วยดีซึ่งคติแห่งธรรมเหล่านั้นแหละนะครับที่เป็นสิ่งที่เกื้อกูลหรือไม่เกื้อกูลว่าธรรมเหล่านี้เป็นธรรมที่เกื้อกูลธรรมเหล่านี้ไม่เกื้อกูล ธรรมเหล่านี้มีอุปการะส่วนธรรมเหล่าอื่นนั้นไม่มีอุปการะ ด้วยเหตุนี้ผู้ที่ปฏิบัติในการเจริญสติย่อมขจัดธรรมที่ไม่เกื้อกูลแก่กุศลเสียได้ แล้วก็ไปถือเอาธรรมที่เกื้อกูลแก่กุศล นะครับสตินี้ก็จะขจัดธรรมที่ไม่มีอุปการะแล้วก็เข้าไปถือเอาธรรมที่มีอุปการะนะครับเปรียบเหมือนปรินายกของพระเจ้าจักรพรรดิย่อมรู้จักบุคคลที่เกื้อกูลและเมื่อไม่เกื้อกูลแก่พระราชา จึงย่อมขจัดคนที่ไม่เกื้อกูลแล้วก็ถือเอาแต่คนที่เกื้อกูลเข้าไปสู่พระราชา ขจัดคนที่ไม่มีอุปการะเข้าไปถือเอาคนที่มีอุปการะอันนี้ก็เป็น ข้อมูลจาก หนังสือมิลินทปัญหาที่ เขียนขึ้นโดยท่านอาจารย์ชัยวัฒน์กปิลการนะครับเรื่องของสติยังมีอีกมากเลยนะครับ เวลาก็หมดลงพอดี รายละเอียดที่เหลือนะครับเรามาติดตามฟังกันในวันจันทร์หน้านะครับอย่าลืมนะครับอาทิตย์หน้าเป็นต้นไป นะครับเรื่องของปริศนาธรรมไซอิ๋วที่กระผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีเป็นผู้นำเสนอจะย้ายเป็นเป็นวันจันทร์นะครับส่วนเทปการบรรยายเกี่ยวกับพระสูตรของอาจารย์ณธิดาก็จะมาเปิดให้ฟังในวันอังคารแทนนะครับ เวลาก็หมดลงนะครับท่านที่มีข้อสงสัยใดๆหรือข้อชี้แนะหรือจะถามปัญหาธรรมะต่างๆ โทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปดนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปดนะครับวันอังคารหน้าจะมีสอนปริเฉทที่แปดที่มูลที่พระพิธรรมวัดศรีสุดารามนะครับบ่ายโมงตรงเรื่องของปฏิจจสมุปบาทและก็ปัฏฐานโดยย่อนะครับท่านใดที่สนใจก็ไปร่วมติดตามรับฟังกันได้ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ